สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อน วันนี้ควงสามี เข้าป่านะคะ เข้าป่า รอข้างบ้านไม่เข้ายายไปกับ พี่หมื่นนะคะ เดินเดินเล่น
Ja, ja, ich muss mich quälen hier. Rehtai.
ฮะ โอ้ยรีดไถ รีดไถพาเข้าป่า รีดไถได้รีดไถหรอก เข้าป่า จะได้อะไรมั่งเดี๋ยวมาดูกันเข้าป่าอีกทางหนึ่งไม่ใช่ป่าที่ยายไปไถ ดอกไม้ไม่ใช่ป่าที่ยายไปเก็บกระเทียมป่านะ มาอีกทางหนึ่ง นี่นะคะ ยังไม่ถึงนู่นป่าอยู่ด้านนู้น นู่น นู่นนะครับป่า อันนี้ข้าวสาลีนะคะนี่ นี่ก็คือข้าวสาลี เหมือนหญ้าเลยเนาะ ส่วนด้านนี้ก็คือคาคาโนล่านี่ที่เขาปลูกไว้ทำน้ำมันที่ยาย เก็บไปกินในบ้านยายนะนี่ แต่ในนี้เก็บกินไม่ได้หรอกเพราะว่า เขาฉีดยาเนาะของเขา นี่ที่ยายเดี๋ยวรอให้มันออกดอกก่อนจะเหลืองอารามที่เขาไปทำน้ำมันอ่ะนะเพื่อนๆรับ ภาษาเยอรมัน เนี่ยเดี๋ยวออกดอกไปเหลืองสวย เหลืองอาราม เนาะ นี่นะคะ เนี่ยถ้าไปคนเดียวไปกับแฟนยายมัน ได้ถ่ายช้าๆให้ เอฟ ซี ดูเนาะถ้าไปกับข้างบ้านหรือไปกับเพื่อนเนี่ยมันต้องวิ่งตามเขาเกรงใจเขาเนาะ แล้วไม่ได้เอาไม้เสียบๆไปด้วย เมื่อคืน เมื่อคืนลบสามองศานี่เห็นไหม เป็นน้ำแข็งอยู่เลย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย โอ้ยนุ่นแฟนใหญ่เดินไปถึงไหนถึงไหนแล้ว ดูต้นไม้ ดูต้นไม้ ใหญ่ไหมดู ไม่รู้ เอาเปิดหุ้นเรดยาเชียวนะ
Wahrscheinlich mehr.
ใหญ่มากเลย ดูดิ นี่ ต้นไม้ อันนี้ก็คาโนล่าเมื่อคืนมันเจอลบดูคอมัน คอมันงอยๆลงลบสามองศา คอมันงอยๆไม่รู้เขาจะฟื้นหรือเปล่านะ บางอันเขาก็ฟื้นบางอันเขาก็ รับไม่ได้เนาะ มันอยู่ที่ ดอกไม้ด้วยแหละมันอยู่ที่อะไรนะ อืม เรียกอะไรนะไม่ถูกเรียกไม่ถูก <laughs> ผลไม้ดอกไม้นะ นี่นะคะป่า ปีนี้ไม่ได้เดิน กับเพื่อนๆเนาะ โควิดโควิดระบาด ยายจะมาดูไอ้นั่น จะมาดู เอ่อผักเสี้ยน ทางนี้เคยเดินมาเจอแต่ยังไม่เคยเก็บเคยแต่ไปเก็บที่อื่นแฟนยาย ขับรถไปพาไปเก็บเนาะไปซื้อของนั่นแหละแล้วก็แวะ ฟังเสียงนกร้องไหม ธรรมชาติสวยดูต้นไม้ดูต้นไม้เพื่อนๆนะ แฟนยายนั่งอยู่ข้างหลังเนาะ โอ้ยยายลืมไป เดี๋ยววันหลังวันที่ไปนวดไม่ต้องจะได้ไม่ต้องเดินมา เอ้ยลืมไป เนาะ มันก็อยู่ตรงทางที่ว่าที่ยายไปเก็บกระเทียมเปล่าเอ้ยเก็บ วันก่อนนะเก็บผักเสี้ยนอะนะ ก็ตรงทางที่ ยายไปนวดนี่แหละโอ้ลืม เดี๋ยวคราวหลังคราวหลังจะได้ไม่ต้องเดินมาไกล นี่ให้แฟนยายเดินมาเป็นเพื่อน นี่นะคะดูเอา นี่ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นนิดนึงดอกไม้เหลืองๆ ก่อนที่แฟนยายจะมาแฟนยายเดินตามมาแล้ว ดอกไม้สีเหลืองๆปีที่แล้ว ตรงนี้ยายมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวเดินกลับเดี๋ยวเดินกลับ สวย วันนี้พามาดูธรรมชาติในป่านะคะ เอ้าไม่มีนี่นะ ดอกไม้สีเหลืองๆปีนี้ทำไมมันไม่มีอ่ะ หรือว่าอยู่ข้างในนู่นเพื่อนๆอยู่ข้างในนู่นมั้งแต่ยายไม่ได้ไปทางนี้ยายจะไปอีกทางหนึ่ง นู่นไปข้างใน ยายจะไปอีกทางหนึ่งไม่ได้ไปทางนี้ ยายจะไปทางโน้น แฟนยายเดินมาตั้งไกลนะเนี่ย ยายเห็นกวางเพื่อนๆนู่นกวางกวางกวาง เห็นกวาง ซูมไหมมันโอ้ย ซูมไม่ได้หรอก เห็นกวางเห็นกวาง อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางถนนเลย อยู่ตรงกลางเลยนะดูก่อนนะ ใครตาดีเห็นว่าจะซูมเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น มันจะสะเทือน อยู่ตรงกลางถนนเลยนะ นั่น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 วิ่งแล้วนั่น อันนี้คือผักชีล้อมนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่ได้กระเทียมป่าเขาเก็บผักชีล้อมแล้วกันไอ้ไอ้นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่เห็นเลยนะไอ้ ไอ้นั่นนะไอ้อะไรนะเพื่อนๆไอ้ ผักเสี้ยนฝรั่งนะ ยังไม่เห็น ผักชีล้อมผักชีล้อม ทั้งแถบเลยนี่เพื่อนนี่ เนาะ ดงผักชีล้อมนี่โอ้โหกำลังสวย เดี๋ยววันหลัง พาข้างบ้านเดินมาทางนี้ดีกว่าถ้าเขาชวนนะ ให้เขาเก็บก่อนนะ นั่นแหละอยู่ตรงเนินตรงนั้นแหละ เอ่ออะไรนะ ผักเสี้ยนฝรั่งผักเสี้ยนฝรั่ง มันขึ้นหรือยังก็ไม่รู้นะ นะเดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูก่อน แฟนยายนั่งเยอะนั่งรออยู่ข้างหลัง <laughs> แค่มองเห็น นั่งรอแค่มองเห็น บอกว่าไม่ต้องเดินมาหรอกเพราะว่ามันไกล แค่พามาก็โอ้โหนี่ไง ใบบัวบกอันนี้บัวบกนะคะนี่ บัวบก นี่มีแต่พื้นบัวบก ไปตรงสูงๆหน่อยดูก่อนว่ามันขึ้นหรือยังกระเทียมป่า ไอ้ กระเทียมป่าอีกแล้ว ยังไม่เห็นนะเพื่อนๆ ปีที่แล้วแถวนี้เต็มเลยอะ ไม่เห็นมีเลยอะ ไม่เห็นมีเลย ยังไม่มาเหรอ ปีที่แล้วเดินมาแถวนี้เพียบเลยอะ เนาะ ไม่เห็นมีเลย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ไม่เห็นมีอ่ะเพื่อนๆ ถือว่าพามาชมป่าแล้วกัน เนาะ ทำไมมันยังไม่ขึ้นหรือว่าไงอ่ะ ไม่เห็นอะ อด อุตส่าห์ให้แฟนยายพาเดินมายังดีนะ เฮ้ย ปีที่แล้วเห็นเยอะแยะเลย อุตส่าห์ว่าเจอดงกระเทียมป่าปีที่แล้ว <laughs> ไป พากลับ แฟนยายดังนั่งรออยู่ เดี๋ยวแกแกจะเป็นห่วง ไม่ได้เพื่อนๆไม่มีกระเทียมป่าได้แต่ผักไอ้นั่น เก็บผักได้แต่ผัก อู้นู่นเห็ดนู่นเห็ดเห็ดอะไรนะเนี่ย เห็ดลิ้นจือเห็ดอะไรนั่นเพื่อนๆเห็นไหม ดูต้นไม้ เฮ้ไม่ได้ไม่มี นี่ผักตุ๊กแกนะคะเพื่อนๆดูผักตุ๊กแกมีสองชนิดนะคะ นี่ มีแบบเหนียวเหนียวนี่เหนียวมันตุ๊กแกเลยนี่ นี่ มีแบบเหนียวกับแบบไม่เหนียวนะคะ ผักป่าเยอะแยะเพื่อนๆเฮ้ยนู่น นู่น ใช่เปล่าแต่กอเดียวเองไม่ขึ้นไปเอาหรอก เดี๋ยวค่อย มาดูก่อนวันหลังให้แฟนยายพาขับไปทางโน้น ไม่เห็นสักต้นเลยอ่ะวันก่อนในสวนยาย มันขึ้นอยู่ข้างต้นเชอรี่ ต้นหนึ่งปีนี้ก็ไม่เห็นขึ้นอ่ะเพื่อนๆอืม <laughs> ไป สะพายถุงเปล่าๆ สรึกสรึกสรึก แฟนยายเดินมาหาแล้ว แฟนยายเดินมาหาแล้ว มีแต่ตำแยเพียบเลย แฟนยายคงบอกว่าเร็วแท้ คิดว่าเร็วแท้ ไปเพื่อน โอ้ยนี่ต้นผักไอ้เนี่ย ก็มีแค่น้อยแท้ ผักผักกุ้ม เก็บผักกุ้มก็สงสารแท้เพื่อนๆเห็นไหม <laughs> มีอยู่สองสามยอด โอ้ย เนาะ ถ้าพาแฟนยายมามันก็ได้ถ่ายแบบ ได้ถ่ายแบบ ช้าๆเนาะ มากับข้างบ้านเขาก็วิ่งตามเขา <laughs> ไป ทำไมไม่เห็นนะกระเทียม ยายตรงนี้ยายเพิ่งเห็นปีที่แล้วเองส่วนมากยายก็จะไปเก็บอยู่นู่นทุกปีกับแฟนยายเนาะ เออ แต่ทีนี้ปีที่แล้วเดินมาเห็นเขาเห็นมันขึ้นเต็มเลยตรงนี้ว่าโอ้เจอแล้วดงกระเทียมป่า ที่ไหนได้ <laughs> ไม่ ไม่เห็นขึ้นเลย เนี่ยนะคะเพื่อนๆ กลับแล้ว เดินขึ้นเนินมา ยายจะถ่ายให้ดู โน่นป่าโน่นที่ยายไปไต่ดอกไม้คือป่าโน่น ที่ยายไปเล่นสไลเดอร์ก็ตรงโน้นเนาะ แต่วันนี้ยายมาป่านี้ นี่เห็นไหม เดินไปตรงโน้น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 นู้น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  ไปถึงตรงโน้นเมื่อกี้ เนาะ ปกติยายเดินกับเพื่อนยายก็เดินโน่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 นไปโน่นไปโน่นไปโน่น ไปโน่นไปโน่นกลับมาตรงโน้น มาเข้าบ้านเนาะ และอีกที่หนึ่งที่เดินไปก็โน่นตรงดำๆโน่นข้างบนโน่นที่ว่า เขาเล่น อะไรนะพาราไดซ์หรือว่าอะไรโน่นตรงโน้นเนาะ เนาะ ไป นี่นะคะถึงบ้านแล้วนนรั้วสีเหลืองๆยายจะให้ดูดอกผักกุ่ม นี่ นี่นะคะผักกุ่ม เห็นปะ ข้างบ้านยาย ถึงบ้านแล้ว บ้านใครเนาะเหลืองๆนี่ <laughs> ไปถึงไหนถึงไหนเก็บ <laughs> เก็บมาเก็บผักในบ้านดีกว่านี่ หญ้าตั๊กแตน พอดีเปิดประตูเห็น พอดีเปิดประตูเห็นเขาขึ้นสวย เปิดประตูบ้านมา ไปถึงไหนถึงไหนเก็บผักเอาในบ้านนี่แหละ นี่ ยายจะไม่กินรวมกันเนาะผักป่านี่กินอันไหนก็กินอันนั้น ไปเลยกลัวมันชนกัน นะ ยังไม่รู้เมนูหรอกเพื่อนๆแต่ว่าเห็นมันสวย ไหนๆก็อยู่เห็นแล้วก็เก็บซะเลย